In the night's embrace, a letter K whisper secrets and mystery to see. It lingers in the air like a lost melody, setting the stage for this tale to be. K, a symbol that holds so much sway. In the shadows, it starts to play. A key to doors we've never seen, unlocking worlds, a hidden dream. It's in the kiss of midnight breeze, carrying stories of old like ancient trees. The kind of tales that make the heart race. In a world where time and space embrace, the letter dances on the page.
Go!
A mark of passion, a silent rage. It might be a name or a far off place in the tapestry of life.
สวัสดีครับผมก็จะมาแจก พาแนลแล้วก็ใบฟ้านะครับผม โอเคแป๊บนึง ใบฟ้านะครับผมก็จะลบรูปคอม จะกดแรงจะกดหาห้องต่างๆ จะเจอมือถือหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่โดนแบนนะครับผมเขาจะแจ้งนะครับ ไม่โดนแบนไม่ติดดำนะครับผมถ้ามันจะติดดำไม่แบนไม่ปลอดภัยเขาก็จะแจ้ง ประกาศใน Discord นะครับผม สามารถโหลดได้ฟรีเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับ panel นะครับรันมารหัสจะอยู่ในคลิปนะครับให้ตั้งคำว่า menu key นะครับเป็น F1 หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ไปเจอกันที่เกมกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกด F1 นะครับ อันนี้ผมลงวิดีโอใหม่นะครับเป็นวิดีโอ11นะครับมันจะติดหรือไม่ติด ก็จะมาแก้ด้วยกันเลย เข้ามาตอนแรกนะครับผม Task Manager ขึ้นมาก่อนคลิกขวาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นกดคำว่า ESP ครับ ตอนแรกมันจะไม่ติดนะครับผมตอนแรกนะ สำหรับคนที่เปิดมองไม่ติดกด Windows แล้วก็ตัว R นะครับนี่ TEMP กดมันจะมีว่าดำเนินต่อให้กดดำเนินไปครับ โอเคครับ ก็จะเปิดตามนี้ ส่วน อันนี้ไม่แนะนำเปิดแล้วกันครับ อันนี้บอกเลือด ไอคอนปืนก็ไม่เปิดนะครับ โอเคครับ ชื่อแล้วก็ชื่อเกิด พวก skin ปืนก็ไม่ต้องเปิดนะครับ มาเอาตัวนี้แทนนะ อันนี้เปิดได้อยู่ ด้านบนไม่เปิดนะครับ มันบอกมั่วเนาะ แล้วก็ต่อมาครับ หลังจากมันติดไปนี้กากบาทไปครับ ตรงนี้จะมีคำว่าล็อก อันนี้ล็อกเลยครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ผมแนะนำคำว่า AI ครับ แนะนำตัวนี้นะ จากนั้นก็ติ๊กตรงนี้ครับ Aimbot AI ไม่ใช่นะครับ กดไว้ double ตั้งปุ่มเป็น B ครับ แนะนำไม่ใช้ตัวนี้เนาะรอให้มีเสียงนะครับผม โอเคครับ แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับผม นี่ สำหรับ bypass นะครับผมมีคลิปสอนลงแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาคือ AW นะครับผม AW อยู่ตรงไหนแป๊บนึง AW ก็คือ ติ๊กตรงนี้ครับ มาโคล็อกนะ อันนี้จะมี FOV เอาเลือกเป็นมาโคนะครับ รอบเหมือนเดิมครับ ให้มีเสียงนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ละ นำไปซื้อชไนก่อนนะครับ จากนั้นให้ทุกคนสับดูนะครับ อันนี้กดโนไปครับ แล้วก็โนครับ โน โอเคครับ ให้ทุกคนกดคำว่าใช่ โอเคครับ หลังจากนั้นมันจะยังไม่ติดนะครับ ให้ทุกคน กดเอาพาเนลขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนติ๊กตรงนี้แล้วก็กดปุ่มที่ทุกคนตั้งยิงอ่ะเพื่อง่ายนี่ครับ ก็คือคลิกขวานั่นเอง โอเคครับ จากนั้นก็ F1 ไปครับ เวลาเล่นจริงๆนะครับผม ผมแนะนำเป็น Aimbot AI นะครับลองเปิดล็อกหัวแล้วติ๊กเอา เพราะว่าเพื่อจะไม่ให้มันดูดหัวมากนั่นเองนะครับ นี่ครับ มันจะมีเหลืองบ้างครับ นี่ครับผมให้ทุกคนติ๊กคำว่า AI แค่นี้นะครับ ตัวนี้จะปลอดภัย100นะครับ เพื่อจะไม่ให้ snipe นะมันดูดหัวนี่เองครับให้มันดูดตัวเนาะให้มันล็อกตัวแต่ว่าตัวนี้ก็จะดูดหัว ผมแนะนำพวกสายไฮไลท์มากกว่านะครับเพราะว่าเล่น rank เนี่ยเราเนี่ยไปเล่น snipe ก็ได้นะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับผม bye